สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูผักที่ดาวเพาะเมล็ดกันนะคะ อันนี้เป็น ดาวปลูกลงกระถางนะ เป็นคะน้าแคลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆ ที่ดาวเพาะไว้นะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ เป็นผักอะไรนี่เนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้าแคลเหมือนกัน แล้วก็ดาวก็จะโรยพวก เม็ดผักอะไรของดาวเนี่ย โรยลงไปเลยแล้วเดี๋ยวดาวค่อยแยกเอาไปปลูกทีหลังนะก็คือปลูกแบบนี้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขาได้เจอแสงตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ ก็คือได้เจอสภาพดินฟ้าอากาศที่เป็นของจริงนะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นคะน้าแคลนะคะ และที่ประสบพบเจอปัญหากันนะคะ ก็คือเวลาเราปลูกเนี่ยบางทีอ่ะ มาเจอตอนเช้าหน่อกุดเลย ยอดกุดนะ อาจจะมีพวกหอยแมลงทาก เอ่ยหอยแมลงทาก หอยทากแมลงหรือว่าพวก อะไรอ่ะ ที่เป็นหนอนดินนะเคยเจอไหมคะออกมาหากินเฉพาะกลางคืน แต่ตอนกลางวันเนี่ยจะหลบอยู่ใต้ดินนะเอามากินนะคะเป็นแล้วก็พวกหอยเจดีเล็ก ๆนะคะ มากินพวก ต้นอ่อนที่เราเพาะปลูกไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาหาวิธีจัดการกับเจ้า แมลงแล้วก็พวกหอยที่มากวนใจกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรที่ดาวจะใช้วันนี้กันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเปลือกไข่ที่ดาวเอาไปเผานะ ก็จะมีเผา ไหม้บ้างไม่ไหม้บ้างแบบนี้นะคะ เนี่ยดาวก็จะเอามาตำค่ะ นี่ตำเลยแบบตำเลยนะคะ ให้ป่นๆเลยค่ะ ตำเลยค่ะ อันนี้ดาวก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะป่นแบบนี้ละค่ะ นี่ดาวก็จะใส่นี่เลย อันที่เห็นนี่คือยาสูบนะคะ ใส่รวมลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ผสม ให้ทุกอย่างเข้ากัน หลังจากที่ดาวผสม เปลือกไข่เผาตำนะคะ กับ ยาสูบไปเรียบร้อยแล้วนะคะดาวก็จะเอานี่มาเติม อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือ กากชานะคะ ผสมกากกาแฟดาวก็ไปขอที่ร้านที่เขาขายกาแฟนะคะ กาแฟโบราณมาเขาก็ให้มาเยอะเลยค่ะนี่ค่ะดาวก็ใส่ไปนะ2 ช้อนก็พอค่ะ แบบนี้ ตัวนี้นะคะกากชาเนี่ยนะคะจะมีพวกไนโตรเจนด้วยนะคะ แล้วก็ ยังจะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ย งามและยัง แมลงมดต่างๆเนี่ยไม่ชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ต้นไม้ของเรากันเลยค่ะ และนี่นะคะดาวก็จะใส่ต้นละ1ช้อน ใส่แบบนี้นะคะ เพราะกลิ่นของ ส่วนผสมที่เราใส่ไปทุกอย่างเนี่ย หอยแมลงต่างๆนะคะ ไม่ชอบแม้แต่มดก็ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะไล่มดได้ด้วยนะ อย่างเช่นพวกกากกาแฟกากชาแบบนี้นะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ถึงจะเป็นต้นไม้โตเราก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ตัวนี้นอกจากช่วยป้องกันไล่แมลงมดเพลี้ยนะคะ แล้วก็ยังช่วย บำรุงต้นไม้ของเราด้วยค่ะ ท้ายคลิปแบบนี้นะคะ ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาอัปเดตแตงกวานะคะ ที่ดาวปลูกไว้ในกระมังค่ะ นี่จะเห็นว่า เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีแมลงเพลี้ยมากวนนะคะ ตัวนี้ดาวก็จะใช้สูตรนี้ด้วยเหมือนกัน ถึงจะเป็นผักที่โตแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เพราะว่าจะช่วยป้องกันพวก มดหอยทากนะคะ แล้วก็ยังมี เนี่ยค่ะ มีตัวเป็นเปลือกไข่นะคะ ช่วยบำรุงต้นไม้ ช่วยให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะมีแคลเซียม แล้วก็ยังมีกากกาแฟ กากชานะคะ ใบยาสูบนะคะ ป้องกันพวกหอยเจดีแมลงคลานต่างๆนะ ไม่ให้มายุ่งกับต้นไม้ของเรา ก็เป็นการช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญงอกงามแบบไม่สะดุดอีกวิธีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปลองใช้กันดูค่ะ ต้นไม้ที่เพาะที่ปลูกไว้นะคะ จะได้ไม่มี แมลงคลานนะคะ แล้วก็หอยแล้วก็พวก มดต่างๆนะคะ มายุ่งกับต้นไม้ของเรานะคะ จะเห็นว่าที่เราปลูกไว้เนี่ยไม่มีเลยนะคะ พวกมดแมลงไม่เคยมากวนนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ